ปิดแล้วได้
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ พ้อกับซ่องน้องมอสพี่น้องเอ้ย สิมาแจ้งข่าว FC ทุกท่าน FC น้องมอส
นั่งใส่
ในซ่องน้องมอสจ้า
ซะแหวนตั้งกล้องให้ดีๆ หน่อย
หงายหลังจะเลยมาแจ้ง FC แบบตายไปวันนี้กูจะเห็นได้สู
กล้องนายสิขึ้น
น่าจะขึ้นนี่แหละ สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มาแก้ลูกต่อพี่น้อง ว่าแจ้งข่าว FC น้องมอส
ทุกๆ ท่านนะคะ
ทุกๆ ท่านนะคะ ที่หวังดีแล้วก็ไม่หวังดีค่ะ ว่าน้องมอสมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ทั้งพ่อทั้งแม่ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายฮู้กันแล้วเนาะ พี่น้องจ้า มื้อนี้กะ แต่น้องมอสยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอก น้องมอสบอกว่า เอ๊ะ ไก่ พวกไก่
น้องมอสบอกว่าเรื่องอะไรเหรอคะ เรื่องอะไรเหรอ ทำไมผมไม่รู้
เอามันไป
จะบอกว่านะคะ วันนี้นะคะ
มาดามฝากไปด้วยค่ะ
มาดามป้าไปด้วยค่ะ เอาไม่ใช่ หนูไม่ได้ไปค่ะ คนูว่ามันเคยว่าติดตลก คนูว่านะ มันต้องได้หัว มันต้อง ถึงสิสาวๆ ก็ต้องได้หัว
แกไปแกมาไปสิมาตอดกูบอก
มันว่าแล้วบ่ได้หัวแล้วบ่แม่นว่าแล้วต้องหัวนำนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ย คุณอาขายังไงต่อคะ
จ้า แล้วก็น้องมอสจะเลี้ยงเมียไหวไหม ไหวไม่ไหวก็ต้อง
ไม่ไหวก็ต้องสู้
ไม่ไหวก็ต้องสู้นะน้องมอสจ๋า ค่าดองกะ
ก่อนอื่นต้องถามน้องมอสว่าดีใจไหม ได้เมียแล้ว เป็นตัวเป็นตนแล้ว
ได้แล้ว ใหญ่เลย 5-6 เดือนพอแห้ง
ซื่อๆ อยู่ ความในใจซื่อๆ อยู่
ชื่อในบักสองนะเนาะ
จื้อบักสองบักขับบ่ ใส่มันประมาณทานเนาะ
บ่ได้ดีใจเลย บ่ได้เมียเป็นตัวเป็นตนละบัด
เริ่ม
ทำโต
ป่าซื้อมา
ดีใจที่เสียใจ
เสียใจมากกว่ากูว่า
ค่าดองก็บ่แพงบ่ถืก สำนักจิบจิบ
จิบจิบ 999 ล้าน
แต่เวลาอยู่ 5 ปีจังแต่ง เพราะฉะนั้นต้องสู้งานเนาะ มอส สู้งานและจะได้เงินมาแต่งมายัง จะให้พ่อหาซี่มาแต่งก็เป็นไปบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
10 ปี
10 ปีจะได้หรือบ่แล้ว
พ่อกับวันนี้นะคะ พ่อกับแม่น้องมอสก็ไปท้าทามเรื่องทางเจ้าสาวหรือว่าทางฝ่ายหญิงเนาะ ไปหาแบบว่า ฮับฮู้กัน เออ ทางนี้ก็ฮักเขา ทางนั้นก็ฮักพี่หั้นนะ
ให้ฮับฮู้
ให้ฮับฮู้กัน
ใส่ครีมให้ป้าเอื้อย ป้าเอื้อยทาครีมให้ไอ้มอสนะ
หน้ามันก็ขาวอย่างเงี้ย มึงจะทามันหยัง มึงทาหยัง
มึงเป็นจั่งใด มึงรู้สึกไง มึงทาครีม
จังนี่นะ นี่มันทาได้เบิดพอแอบนะ
มันก็คายแน่เลยหนามึง
เช้ามื้อก็บ่ได้ทาตัวหนึ่งเนี่ยมันเบิด
บ่มีเงินซื้อ
แน่นี่ยังมานี่ เอาโทรศัพท์มาให้ลูกหน่อย
เนาะ บ่มีเงินซื้อเนาะ
บ่มีเงินซื้อ ใช้สิเงินพาลูกไปหาหมอ ใช้สิเงินซื้อนมลูก
น้องมอส
ประหยัดจะไหนก็ได้
ให้เมียมาอยู่นำพี่ พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่ง
มาแต่เข็มขนาดเราก็ยังมาเนาะ เช้าน้ำนะ
ตะกี้ก็บ่มีคน บ่มีคนเนาะ แค่สุดท้ายก็มานำเฮา เขาแพงเฮา มักเฮา มีใหม่ก็ไปอยู่
มาหาเงินได้เฮ้ยเอ้ย ว่าสิ
มาหาเงินได้เฮ้ย เฮาน่ะ เฮ็ดได้แหละ ลงเฮือลำเดียวกันแหละ ข่อยก็มักเจ้า เจ้าก็มักข่อย เฮ้ยเอ้ย เฮ็ดได้แหละ เออ แต่ว่าย่าเช่นสั่งว่า มึงอย่าพามีลูกเด้อหลานไผว่ะ เออ
ขึ้นมาบักหลาเด้อ
คันว่ากินยาคุมบ่เป็นบ่ถืก ซักไปโลด 3 เดือนเข็มหนึ่งว่าเราได้นี่กะ สั่งนะ เออ บาดนี้ทั้งแม่เฒ่าบักมอดว่า ว้าย อย่าไปบอกนั่นเด้อ เราว่าฮักกันเลี้ยง มันฮักกันใหญ่นี่ว่าซั่น ผู้นี้ก็ได้ว่าซั่น หลานน่ะ ว่าที่สิมาให้เลี้ยงว่าซั่น บ่แม่นว่าบ่อยากให้มีดอกลูกน่ะ ให้ได้แต่งได้ขอกันก่อน ลาวให้ได้อยู่นำกันก่อนว่าซั่น
สมมาพาควรก่อนจังมี
ต่างคนต่างบ่มีเนาะ
แม่น
เฮือนก็คือเห็นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย รอลุ้นคลิปต่อไป อาจสิมีรีวิวเฮือนหลานไผ่เนาะ
แม่น บ่คลิปใดก็คลิปหนึ่งนี่แหละ
แม่น รอลุ้นไปเรื่อยๆ
บางทีก็สิลอยไปกับอาเทน
ข้อยว่าสิไปหาหน่อไม้อยู่มื้ออื่น
มาเอาไปแวะเด้อ หม่องนั่นหม่องนี่เด้อ สิ
ไปแล้วแหละ สิไป ไปรีวิวร้านไผ่
ฮักแพงกันเบิ่งแยงกันแหล้ว บัดนี้ก็ได้เป็นผัวเดียวเมียเดียวเลย
มีหยังก็อดทน มีหยังก็กิน ข่อยกินเกลือ เจ้าก็กินเกลือ เฮ็ดได้แล้วเนาะ
แม่น
ตื่นเช้าลุกเดิกได้เฮ้ยเอ้ย บาดนี้หน้าบ่เป็นก็แม่นไถ บ่เป็นก็แม่นไถแหละ
ก็สิเข้าใจในการใช้ชีวิตว่า เออ เป็นยังไงต่อระหว่างอยู่เป็นโสดกับมีคู่นะคะ ก็สอนน้องนี่พี่น้องเอ้ย คุณอาก็สอนหลานนะคะ
จ้า
ยินโพเกมโพมี
แต่ว่าผัวคุณอามันเก่งเด้อ มันเฮ็ดเป็นทุกอย่างเด้อ กับข้าวกับน้ำนะ ล้างจมล้างจาน ไถนาบ่เป็นอย่างเดียวแค่นั้นแหละ ดำนาเกี่ยวข้าวอาเทนเป็นเบิด แต่ยกเว้นเขาไถนาบ่เป็น
เขาเจ้าบ่ได้แบบ
เขาบ่ได้มีรถไถเดินตามคือเฮาเด้ ก็มีแต่รถไถใหญ่
รถไถใหญ่ รถไถเป็นว่า
เพราะฉะนั้นน้องมอสก็ต้องหัด ต้อง
หัดอันหัดหยังก็
หัดไถนา
อันไถนาไถได้อยู่ <laughs> หักแก่บ่เฮ็ดซะพอย เพราะว่าอันเฮาอันว่าพี่เพิ่นก็แล้วเด้ บางเว้น
เวลาไปเฮือนเมีย เมียเอาหยังก็ให้ฟัง บ่แม่นเขาเว้าแนวหนึ่งก็สิงอมา เป็นไปบ่ได้ได๋
คิดทบทวนไตร่ตรองก่อน อดทน อย่างแรกก็คืออดทนนั่นแหละ ที่สำคัญก็คืออดทนเท่านั้นแหละ เอา
มาก็มาถ่ายคลิปถ่ายหยังกัน หาเงินหาคำนั่นแหละ
ไป พิง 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 พิง
อันเฮาจะเข้าสโลม ตั้งเบิ่ง ก็เหลือเงินที่ไปเข้าสโลม
เออ มีหยังอยู่
เข้าสโลม
อันหัดทิพย์
เป็นหยัง เจ็บหน้าเอิก
สั่งเขาซื้อตั๊กแตนบ่
มันแน่น อันนั้นกินมอนบ่วงกลางคืน เดี๋ยวนะซิม
เข้ามาแล้ว
แจะอยู่นะเมื่อคืนนี้
ก็ซื้อตั๊กแตนใส่แดกบ่
บ่แล้ว
ก็บ่ได้สั่งเขาเฮ้ย
นอนบ่หลับเป็นคืนเลย มันเจ็บหน้าเอิก มันบ่ได้เจ็บ มันแน่น แอบหนึ่งนะ เจ้าเขาสโลมเศร้า
โอ้ย ทำไมหอดไปปี 2900
บ่มีดอกตั๊กแตน มีแต่ถุงเดียวนี่แหละ เอามากินนี่
ตั๊กแตนก็มีถุงเดียวซ้ำ
เบิดสองตลาดนะ
วาง
เราวางแผนเอา
เกี่ยวใส่เลย
แล้วมึงเก็บอะไรมาเลยบ่เลยนี่ มึงฟัง
มึงบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง บ่ได้ไปยกของหนักบ่ บ่ได้ไปหยังบ่
แค่เบิ่งนี่มันบ่มีแฮงหยังเป็นหยัง เวลาจับหยังมันสิลอยไปลงเลย
มึงสั่งวัคซีนมาจักเข็ม
สี่อะ
ไปซักอีกเข็มที่ 5 จะได้ตายเลย
แม่นข้างเมืองซ้ายเนี่ย ข้างซ้ายวัคซีนมันบ่มีแฮงบ่ลงเลย คันเฮาจับหยังแหน่หน่อยหนึ่งมันอยากแบบว่าแวบไปเลยนะ แบบว่ามันอยากปวดแล้วมันหยุบหมุบลอยลงโลด มันขึ้นนี่ก็แน่นนะ เออ เจ็บเลยนะ
กินนะเขาบอก
กินฮอดบ่วงใช่ไหม
แต่ของหนูก็ยังลูบได้นี่ก็ยังแบบลอยๆ แขน ยังบ่ได้
กิน กินอะไร
รู้สึกก็ลอยลงมาเลย
บ่ซีมก็เขาบ่ฮู้ เขาจะบ่ซีม
อยากใส่สโลมบ่
อยากเข้าสโลม อาการเจ็บนี่นะ
กระโพดกระโพดอะไรมอส ต่อ คุณอาเข้าเรื่องต่อ คุณอาเอ๋ย ออกนอกเรื่องแหละ <laughs> หอใส่แล้วบัดนี้ หอใส่แล้ว
ให้มีความอดทน เอื้อย มึงอย่าลงที่หลาย มันก็พวกมันอยู่เอื้อยกับพี่น้อง
เป็นล่ะ
จะบอกเลยว่าสมองสะเอื้อยเดี๋ยวนี้นั้น จักอยู่ไสเบิด อิหยังกินเบิดก็บ่ฮู้อยู่ คือมีแต่กระโตอยู่ซื่อๆ นี่แหละ <laughs> ผู้มีสมอง
แต่ก็เสีย
มีความอดทนแหน่ คำเว้าอิหยังกะอย่าเพิ่งฮ้าย อย่าเพิ่งอันนั้น พอฮ้ายก็จั่งฮ้าย เห็นว่าก็ได้ บ่แม่นว่า
บ่มีแล้ว มันมีแต่ข่อยเจ้า ไปเฮือนแม่เฒ่าก็ก้มแล้วเฮ้ย เวลาแม่เฒ่าใหญ่นั่น มันสิกลายผิด ไปหาเมียน่ะไปนอนอยู่ไส เฮือนนอกนะ
บ่เคยได้ไปนอนเฮือนเขาจักเทื่อ
ไปนอนอยู่ไสซะ ไปนอนแต่เก่า
ไปหลิ้นก็มีแต่นั่งหลิ้น
บ่เคยได้นอนกับเมียซ้ำ
อันมีแต่ไปนั่งหลิ้นแจ้งแล้วก็มา
นั่งในหน้าบ้านนะนะ
นั่งเล่นซื่อๆ บ่
แล้วบ่ เฮือนน่ะมันสิมีสองหลัง แต่ว่าเฮือนทางเหนือกับทางใต้ เฮือนหลังทางใต้บ่
หลัง อันหลังที่มีห้องน้ำเด้
เออ
หลังนั่นล่ะ
เลย
ถ้านอนกันจักคน แม่เฒ่า แม่เฒ่าก็นอนบ่นะ
อันนอนห้าคน
อ๋อ ในเฮือนหลังหั่นน่ะ
แม่น อันลาวว่านั่นลาวสิออกนอนนาได้ให้ข่อยน่ะไปอยู่พุ้นกับลูกลาวนอนอยู่เฮือน
กินลูกกิน กิน
แล้วอันนี้ว่า อันคันไปนอนอยู่พุ้นว่าย้านมาพี้ เผื่อสิมาฮอดเด้ ลบคือลบเลย จะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งนะ ก็เลยบอกเขาว่า คันอยู่พี้ คันเจ้าจักเมือก็เมือ บอกเขา
มาอยู่นำข่อย
แม่น
มาอยู่พี้แน่ ถ่ายคลิป
มาอยู่พี้แน่ ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำพ่อนำแม่
ไปพุ้นก็ถ่ายคลิปทางพุ้น ไปๆ มาๆ นั่นแหละ
ว่ามัน
มันก็บ่ได้ไกลกันดอก บ้านก็ได้
บ่ได้ไกลเนาะ ขี่รถ 10 นาทีก็ฮอด ขับรถบ่ฮอด 10 นาทีก็ วัยรุ่นขี่นะแป๊บเดียว
วัยรุ่น อยากวัยรุ่นแล้ว
เจ้าหน้าที่
บ่แม่นวัยรุ่นแล้วเนาะ มีเมีย
บ่ฮอด 10
โอ้ย คันว่ามอดขี่เนี่ยบ่ฮอด 10 ดอกกับแท็กซี่นะ
กูเป๊ปซี่กูมาละซื้อ
สองคนสูนั่น มันบ่แม่นขี่รถสูนะ มันแม่นขับรถ มันเหาะเอา
เออ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ไล่นำกัน ค่อยไปสู่หาเขา
คุณอาก็ไปที่ซะคุณอา
เอาซินมึงสิไปเอื้อย
ว่าไปที่เดือนแล้วไปโลด
มึงมาเฮ็ดวัดลอย ตอนเที่ยงมึงจะมา
โอ้ย มันนะคือหน้าที่ของหนูใช่ไหมคะ หนูเคยอยู่วัดก็ต้องลงวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสียง
มาแล้วเนี่ยต้องทำบุญก่อนนะคะ
ค่ะ เผื่อจะมีผัวเหมือนเขา
มีเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเนาะ
แม่
มาขัดกัน
ความฮักมันบ่ขึ้นเนาะ มันบ่ขึ้นกับอายุ
ตามยุคตามสมัย แต่กี้น่ะ 20 ปียังลมผู้บ่าวบ่เป็น คุมื้อนี้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องค่ะ
พอถึงเวลาไม่ถึง 10 บ่ฮอด 10 ปีซ้ำ มันก็ยังมีความฮักบางคนก็ได้ แต่เฮาก็มีแต่
ฝากป้าลุงเบิ่งคลิปน้องมอสแล้วเนาะ
ส่งเสริมเขาเนาะ
ไว้ข้ามโฆษณา
โอ้ย มอส ตัวนี้นี่มันออกมาเลย ตัวนี้ ต่อนี่ทางนี้
ตัวใหญ่
ฝากผู้ใหญ่ใจดี
จับเขาดีกว่า
มันตัวใหญ่บ่เอาดอกไอ้แทน
ทุกคนที่เบิ่งคลิปเนาะเนาะ
แม่น
บ่ให้ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องมอส
นี่ก็ฝาก ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ ฝากเบิ่งฝากชมนั่นแหละ ฝากเป็นกำลังใจหั้นแหละ
คันเฮ็ดบัตรแล้วก็ลงกรุงเทพฯไปหาเงินแหละ
บัตรอีแม่สอนก็ยังบ่ทันได้ สิพาพวกนี้ไปเฮ็ดบัตรก่อน อีแม่สอนมันเลยจั่งว่านำหลัง
มื้ออื่นบ่ ไปมื้ออื่นบ่
แม่น
เอื้อย มึงอย่าเพิ่งออกเรื่องเอื้อย ดูตาคุณอาก่อน ต่อมันจะตอด
พี่น้องเอ้ย
เออ น้องแคนมันกระโปะเป็นนะพี่น้อง น้องแคนกับน้องแคนนี่ 10 ปีเอาเมียเนี่ย น้องแคนนี่ จังสิโลด บ่ 10 ปีบ่ วางไข่ออกเด้อ 10 ปีนะ
อย่าไปอันน้อยหน้าพี่อ้าย
พี่อ้ายเด้อนี่เด้อ ของพี่อ้ายเด้อบาดนี่
น้องแนน
ใส่สู
โอ้ย ตื่นเว้ย
น้องแนนมันก็เรียกพี่อ้ายเด้อ ขนมอยากกับพี่อ้าย พี่อ้ายนั่นน่ะ นั่นน่ะ บ่ทันได้ลุกนั่นน่ะ
ตื่นมาเด้ เกือบหงายหลัง
มาดามก็มันคันค่ะ
หนูคันค่ะ
ใส่
เพราะว่าอันเดียวทั้งในทั้งกลางมันมีแต่คอ
ยิงมีสองตัวดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ แคน
ตัวดีๆ อ่ะ ตัวที่เป็นตัวเรามัน
น่ะ แม่ว่า ถึงฤดูผสมพันธุ์แล้ว รู้สึกคันกี
คุณแม่คะ
หนูก็คันค่ะ
หนูก็คันเหมือนกันนะคะ เสียง เหมาะ
นี่เหนียวเนี่ย
มื้ออื่นน่ะพากันมาลกหญ้า เออเนาะ สิไปหาหน่อไม้ ยังสิพากันมาลกหญ้า ตอนแลงซะ ตอนเช้าก็ไปหาหน่อไม้กับอาซิน เอา
อาซินต้องไปนะมื้ออื่นน่ะ ไปเบิ่งเฮือนหลานไพร่
แม่น ไปเบิ่งเฮือนหลานไพร่
เพราะว่าต่อไปมันก็สิมาอยู่นำสู บัดกูบ่ไทยค่ะ มาเลี้ยงแบ้ เลี้ยงไก่
ไปเบิ่งหน้าตาหลานสะใภ้
อยู่มาอยู่เนาะ อยู่มา มาอยู่มา
ถามเขาจะไปเนาะ มา อันข้อยก็เคยเว้าอยู่ อันข้อยสิไปอยู่เฮือนอาได้ อันเจ้าสิไปนำบ่ ไป อันสิ คันเจ้ามาข้อยก็มา ว่าซั่น
ให้
เขาว่า
ผัวพร้อมเมียเพียบ ฮะ
ผัวพร้อมเมียเพียงเด้อพี่น้อง
อีเอื้อย มึงลงไปสอนแม่นะเอื้อย
คุณแม่คะ โอ๊ย
ไป
ได้จักนาทีละลอย
ขออนุญาต 15 แล้ว
จะลาซะ มันมาสิลานี่
15 นาทีเนาะ
พอเลย 15 พอเลย
อยู่หั่นแหละ ไลฟ์สดต่อเลยนี่ ไลฟ์สดทางอัน
ปิดคลิปมันก่อน
เฟซบุ๊ก
ลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่ว่า ที่ส่งเงินมาให้น้องมอสไว้ขอเมียเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี